คุณเคยเห็นพระพุทธรูปหลั่งน้ำตาด้วยตาตัวเองหรือไม่ เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงหลังจากเศรษฐีนีคนหนึ่งทำในสิ่งที่คาดไม่ถึง เธอทุบทำลายรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมเพื่อสร้างคฤหาสน์หรูของตัวเอง แต่ทันทีที่ค้อนกระทบลงสิ่งที่ไม่มีใครเชื่อก็เกิดขึ้น น้ำตาใสๆไหลลงจากองค์พระพุทธรูปที่อยู่ข้างศาลเก่า ชาวบ้านผวาเสียงลมเปลี่ยนทิศราวกับมีบางสิ่งกำลังตื่นขึ้น และเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมากรรมที่ซ่อนตัวอยู่ก็กระแทกกลับ แรงยิ่งกว่าใครจะคาดคิด ถ้าคุณคิดว่ากรรมตามทันเป็นเพียงคำพูดธรรมดา รอจนได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเศรษฐีนีคนนี้ก่อน เพราะนี่คือเรื่องที่แม้แต่คนกล้าก็ยังขนลุกจนพูดไม่ออก ลมเย็นยามเช้าพัดผ่านสวนเก่าแก่ เสียงใบไผ่เสียดสีกันดังแผ่วเบา กลิ่นธูปเก่าที่ค้างอยู่ในศาลเจ้าลอยวนอ่อนๆ ทำให้บรรยากาศรอบตัวหนักอึ้งอย่างประหลาด เศรษฐีนีผู้มั่งคั่งก้าวเข้ามาด้วยรองเท้าส้นสูงราคาแพง เสียงส้นกระแทกพื้นหินดังสะท้อนทั่วลาน เธอกวาดตามองรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมตรงกลางศาล แววตาเต็มไปด้วยความรำคาญ เธอตะโกนเรียกคนงานให้มารื้อถอน คำสั่งของเธอเฉียบคมและไร้ความลังเล คนงานหลายคนสั่นมือ สัมผัสได้ถึงบางอย่างที่ไม่ควรถูกรบกวน ค้อนเหล็กอันใหญ่ถูกยกขึ้น เสียงโลหะกระทบอากาศดังกังวาน เศรษฐีนียืนมองด้วยใบหน้าเรียบเฉย ท่ามกลางเงาไม้ที่สั่นไหวเหมือนกำลังเตือน ค้อนฟาดใส่รูปปั้นครั้งแรก เสียงแตกดังลั่นราวกับสายฟ้าฟาด เศรษฐีนียิ้มด้วยความสะใจ ในขณะที่คนงานเบือนหน้าหนีด้วยความหวาดหวั่น เศษหินกระเด็นกระจาย ฝุ่นสีขาวลอยฟุ้งเข้าตา แสบจนต้องหลับตาแน่น หัวใจเต้นแรงอย่างควบคุมไม่อยู่ ลมที่เคยอ่อนโยนกลับพัดแรงขึ้นอย่างฉับพลัน เสียงคลื่นเบาๆดังมาจากภายในศาล เหมือนมีบางสิ่งกำลังกระอักกระอ่วน กลิ่นธูปที่หายไปนานกลับลอยขึ้นมาแรงจนจุกคอ ขณะที่ค้อนกระแทกครั้งสุดท้าย เสียงร้องของเศรษฐีนีสะดุดลงทันที เธอจ้องไปที่รูปปั้นพระพุทธรูปด้านในศาล ซึ่งตั้งอยู่ตรงกำแพงมืดลึก หยดน้ำใสไหลจากดวงตาพระพุทธรูป ช้า หนัก เป็นเส้นยาวลงมาตามแก้มหิน คนงานหลายคนถอยหลังพร้อมเสียงหอบหายใจ เศรษฐีนียืนนิ่ง สั่น แต่ยังพยายามไม่แสดงความกลัว อากาศเย็นจัดราวกับอุณหภูมิลดลงในชั่ววินาที เสียงกระจกหน้าต่างศาลสั่นคลอน ราวกับแรงอาฆาตบางอย่างกำลังตื่นขึ้น และจับจ้องมาที่เธอโดยตรง พื้นหินสั่นเบาๆใต้เท้า จนรองเท้าส้นสูงของเธอเกือบหลุด เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว แต่เงาของศาลทอดยาวปิดทางไว้เหมือนกำลังไล่ต้อน กลิ่นธูปเข้มข้นจนแสบจมูก เหมือนควันกำลังล้อมรอบตัว มองไม่เห็นคนงานที่ยืนอยู่ใกล้เลย มีเพียงเสียงหอบและเสียงกระซิบเบาๆคล้ายสวดมนต์จากทุกทิศ เสียงแตกดังสนั่นจากส่วนลึกของศาล เหมือนบางสิ่งขาดสะบั้น และเศรษฐีนีรู้ทันทีว่า เธอรู้ทันทีว่าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของรูปปั้น แต่เป็นเสียงบางอย่างที่กำลังปลุกตัวเองขึ้นมาช้าๆ ภายในความมืดลึกของศาลที่ถูกละเลยมานาน แสงจากดวงอาทิตย์ที่เคยส่องเข้ามา ถูกบดบังด้วยเงาดำหนาทึบ เหมือนกำแพงมืดกำลังหุบเข้าหาเธอ ทีละน้อย ทีละนิด จนพื้นที่รอบตัวแคบลงอย่างน่าหวาดหวั่น เธอพยายามหายใจ แต่ลมหายใจติดขัดเหมือนมีแรงกดลงบนหน้าอก กลิ่นธูปที่เข้มจนฉุน กลิ่นหินเก่า กลิ่นฝุ่น ผสมกันจนทำให้เธอเริ่มไอออกมาอย่างทรมาน เสียงกระซิบสวดมนต์ไม่หยุด ชัดขึ้น ใกล้ขึ้น เหมือนกำลังสวดอยู่ข้างหูเธอในทุกมุม แต่เมื่อหันซ้ายขวา กลับไม่เห็นใครเลยแม้แต่เงาเดียว ดวงตาของเธอสั่นไหว แล้วจ้องกลับไปยังพระพุทธรูปศิลาตรงกลางศาล น้ำตาที่เคยไหลหยดเดียว กลายเป็นสายยาวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไหลอาบแก้มหินราวกับกำลังเสียใจอย่างลึกซึ้ง เศรษฐีนีเริ่มถอยหลัง แต่พื้นศาลกลับสั่นแรงขึ้นกว่าเดิม จนเธอเสียการทรงตัว ล้มลงกับพื้นหินเย็นเฉียบ ความเย็นทะลุผ่านชุดราคาแพงเข้ามาถึงผิวหนัง เหมือนน้ำแข็งกำลังกอดรัดเธอแน่น คนงานที่เหลืออยู่รีบวิ่งเข้ามาช่วย แต่ขณะพวกเขาเข้าใกล้ แสงไฟทั้งหมดภายในศาลดับลงพร้อมกัน ราวกับมีมือบางอย่างมาปิดไฟทีละดวง เสียงลมหายใจของเศรษฐีนีดังชัด เพราะความเงียบปกคลุมทุกอย่าง มีเพียงเสียงก้อนหินตกกระแทกพื้น และเสียงลมแรงที่เหมือนกำลังพัดวนภายในห้องปิด ทันใดนั้น เสียงกระแทกดังสนั่นจากด้านหลังศาล แรงจนพื้นสั่นสะเทือน เศรษฐีนีหันขวับไปมอง ในแสงสลัวเพียงน้อยนิด เธอเห็นร่างของเจ้าแม่กวนอิมที่ถูกทุบแตก แต่ชิ้นส่วนที่แตกกระจัดกระจาย ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าหากันเอง อย่างช้า น่าอึดอัด เหมือนกำลังฟื้นคืนรูปร่าง เศรษฐีนีอ้าปากค้าง หัวใจเต้นจนแน่นในอก ดวงตาของเธอเบิกกว้าง จนแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เสียงแผ่นหินเสียดสีกันดังครืดคราด ชิ้นแขน ชิ้นไหล่ ชิ้นใบหน้า ขยับเข้าหากันเหมือนมีชีวิต ในตอนนั้นเอง เสียงหนึ่งดังขึ้นจากส่วนลึกของศาล ไม่ใช่เสียงคน ไม่ใช่เสียงลม แต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธ เศร้าลึก และผิดหวัง เป็นเสียงที่ทำให้เธอตัวแข็ง จิตใจวูบวาบราวกับกำลังจมน้ำ เสียงนั้นกระซิบว่า เจ้าบังอาจแตะต้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแผ่นดินนี้ เศรษฐีนีสั่นสะท้าน พยายามยันตัวลุก แต่ขาไร้เรี่ยวแรงอย่างสมบูรณ์ แสงสลัวในศาลค่อยๆรวมตัว สะท้อนบนหยดน้ำตาของพระพุทธรูป จนเกิดประกายสว่างวาบ ฉายตรงไปยังเศษรูปปั้นที่กำลังประกอบรวมกัน และในเสี้ยววินาทีที่แสงนั้นพุ่งกระทบ ชิ้นส่วนสุดท้ายของใบหน้าศักดิ์สิทธิ์ หมุนกลับเข้าที่อย่างสมบูรณ์ ดวงตาของรูปปั้น เปิดขึ้นช้าๆ แสงสีทองรุนแรงท่วมออกมาราวกับเปลวไฟเงียบ พุ่งตรงใส่เศรษฐีนีที่ยังนั่งกับพื้น ทำให้เธอรู้สึกร้อนวูบผ่านทั้งร่าง เหมือนถูกส่องทะลุไปถึงกระดูก เสียงแตกดังลั่นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่รูปปั้น เป็นเสียงจากข้างหลังเธอเอง เหมือนกำลังมีบางอย่าง ยืนอยู่ ใกล้มาก จนลมหายใจเย็นจัดเป่าทับลงบนต้นคอของเธอโดยตรง เธอค่อยๆหันกลับไปอย่างช้า หนัก และเต็มไปด้วยความหวาดผวาที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน และสิ่งที่เธอเห็นคือ เงาร่างสูงโปร่ง ใบหน้ามืดสนิทจนมองไม่เห็นแม้แต่สันจมูก ยืนอยู่ห่างจากเธอเพียงไม่กี่คืบ ทั้งที่เมื่อครู่ยังไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลยแม้แต่น้อย ดวงตาของเธอเบิกกว้าง ลมหายใจสะดุดค้าง ขณะที่เงานั้นขยับเข้ามาใกล้ ช้า นิ่ง เหมือนกำลังสำรวจจิตใจเธอทีละส่วน เสียงลมหายใจเย็นเฉียบพุ่งเข้าสัมผัสผิวคอ จนเธอขนลุกไปทั้งร่าง หัวใจเต้นรัวเหมือนจะทะลุออกจากอก เงานั้นโน้มตัวลงเล็กน้อย สูงจนบดบังเพดานศาล สันมือที่เป็นเพียงเงาดำยื่นออกมา ปลายนิ้วแตะที่ไหล่ของเธอเบาๆ ทันทีที่สัมผัส ความเย็นแหลมคมแล่นลึกเข้าสู่กระดูก เหมือนหลายร้อยเข็มน้ำแข็งแทงผ่านชั้นเนื้อ จนเธอสะดุ้งสุดตัว ร้องออกมาเสียงหลง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกจากปาก เหมือนมีแรงบางอย่างบีบเสียงของเธอไว้ อากาศรอบตัวหนักและแน่นจนแทบหายใจไม่ออก แสงสีทองจากดวงตารูปปั้นส่องสว่างขึ้นอีกครั้ง แรงกว่าเก่า จนเงาร่างนั้นสั่นไหว ราวกับกำลังละลายไปในอากาศ เสียงสวดมนต์โบราณที่ไม่ใช่ภาษาใดที่เธอรู้จัก ดังขึ้นจากทุกมุมศาล เสียงลึกหนักคล้ายพระหลายสิบรูปสวดพร้อมกัน ทำให้พื้นสั่นสะเทือนเหมือนมีแรงจากใต้ดินดันขึ้นมา เศรษฐีนีพยายามมนครอออกไป นิ้วมือเกาะพื้นหินเย็นด้วยความหวาดกลัว แต่ยิ่งพยายาม ร่างของเธอกลับถูกดึงกลับเข้าหาด้านในศาลแรงขึ้น เหมือนพื้นหินกำลังดูดเธอไว้ คนงานที่ยืนมองอยู่หน้าศาลร้องลั่น แต่เมื่อจะเข้ามาช่วย แรงลมที่มาจากภายในศาลกลับพัดรุนแรงจนทุกคนล้ม กิ่งไม้ด้านนอกหักดังเปรี้ยงราวกับมีมือยักย้ายจับบิด เศรษฐีนีร้องในใจอย่างสิ้นหวัง แต่ร่างยังถูกดึงช้าๆ เข้าไปใกล้รูปปั้นที่กำลังสว่างขึ้นเรื่อยๆ แสงนั้นร้อนจัด เหมือนเปลวไฟที่เผาโดยไม่ให้เกิดควัน เธอรู้สึกเหมือนมีสายตาหลายคู่จับจ้อง มาจากทุกทิศทางในความมืดของศาล สายตาที่เต็มไปด้วยการตำหนิ ดุดัน และไม่อาจให้อภัย เงาที่เคยยืนอยู่ด้านหลังเริ่มแผ่ขยาย ยาวขึ้นจนกว่าผนังศาล และคลี่ตัวเหมือนควันดำ ล้อมรอบเธอไว้ทั้งร่าง เหมือนกรงขังที่มีชีวิต เสียงร้องไห้ของพระพุทธรูปดังชัดขึ้น หยดน้ำตาไหลลงสู่แท่นรอง กระแทกพื้นดังปัง แรงจนเกิดแรงสั่นสะเทือนเล็กๆทั่วศาล ทันใดนั้น พื้นหินใต้เศรษฐีนีปริแตกเป็นรอยยาว เหมือนงูหินกำลังเลื้อย แยกเป็นเส้นคดเคี้ยวไปทั่วพื้น และหยุดตรงหน้าเธอพอดี แสงสีแดงส้มจากรอยแตกแผ่พวยพุ่ง ลมร้อนพุ่งสวนขึ้นมา กระแทกใบหน้าเธอจนรู้สึกเหมือนถูกไฟลวก เธอร้องออกมาสุดเสียง แต่เสียงยังคงถูกบีบให้หายไปในอากาศ เหลือเพียงเสียงสะอื้นหอบๆที่ไม่มีใครได้ยิน เงาดำยกมือขึ้นช้าๆ เหมือนกำลังตัดสินชะตาของเธอ แสงจากพระพุทธรูปส่องเข้ามาปะทะเงานั้น ทำให้เกิดประกายแปลกประหลาด เหมือนการต่อสู้ของแสงและความมืด เศรษฐีนีถูกแรงบางอย่างผลัก ล้มกระแทกพื้นอีกครั้ง และเมื่อเธอเงยหน้าขึ้น เธอเห็นรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมที่ถูกรื้อถอน ตอนนี้กลับยืนในสภาพสมบูรณ์ สง่างาม แต่เต็มไปด้วยอำนาจที่น่ากลัวจนจิตใจของเธอสั่นระรัว ดวงตาหินมองตรงมาที่เธอ นิ่ง ลึก และไม่แสดงความเมตตาแม้แต่น้อย ในวินาทีนั้น เธอรู้ว่ากรรมกำลังเดินมาหาเธอ โดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไป และขณะที่เงาดำด้านหลังเคลื่อนเข้ามาใกล้จนแทบสัมผัสแผ่นหลังของเธอ เสียงกระซิบแผ่วลึกก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนกว่าเดิม หนักแน่นกว่าเดิม เจ้าจะต้องชดใช้ทุกอย่างที่ทำลงไป เธอสั่นเทิ้มทั้งร่าง น้ำตาไหลไม่หยุด และก่อนที่เธอจะพยายามตะโกนออกมาอีกครั้ง มีบางอย่าง จับที่ข้อเท้าของเธออย่างแรง ดึงลงสู่รอยแตกเรืองแสง เหมือนกำลังลากเธอเข้าสู่ห้วงลึกที่ไร้ทางกลับ นิ้วมือเธอขูดกับขอบพื้นหิน เสียงครูดแหลมที่ดังออกมาฟังดูสิ้นหวังอย่างยิ่ง เธอพยายามยื้อสุดแรง แต่แรงที่จับข้อเท้าของเธอนั้นหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมือหลายสิบข้างดึงพร้อมกัน รอยแตกเรืองแสงสั่นเป็นจังหวะ แสงสีแดงส้มพุ่งขึ้นมาแรงจนผมเธอกระพือ ลมหายใจเธอร้อนแผดราวกับอยู่ริมปากปล่องไฟ กลิ่นกำมะถันคละคลุ้งจากส่วนลึกของรอยแตก แสบจมูกจนต้องหลับตาแน่น เสียงคำรามต่ำๆดังจากใต้พื้น ลึก ไกล แต่ทรงพลังจนศาลทั้งหลังสั่นคลอน ทำให้ข้าวของบนโต๊ะบูชากระเด้งตกพื้นทีละชิ้น เศรษฐีนีหอบหายใจ เสียงสะอื้นติดคอ เธอยื่นมือไปเกาะเสาไม้เก่า หวังเพียงให้ได้ลมหายใจเพิ่มอีกครั้ง แต่ทันทีที่มือเธอสัมผัสเสา เสายุบลงราวกับจมหายเข้าไปเอง เหมือนศาลทั้งหลังปฏิเสธการช่วยเหลือ เสียงไม้แตกดังขึ้น แหลม แผด เหมือนเสียงร้องของสถานที่ที่กำลังกดดันเธอ เธอร้องลั่นในใจ แต่เสียงยังคงถูกปิดกั้นอย่างสมบูรณ์ มีเพียงเสียงหอบดังถี่ๆที่สะท้อนผ่านศาลร้าง กระแสลมภายในศาลหมุนวนเร็วขึ้น ใบธูปที่ดับไปแล้วปลิวลอยขึ้นจากพื้น วนรอบตัวเธอราวกับพายุหมุนขนาดเล็ก ตีกับผิวหน้า แทงเข้าตา จนรู้สึกเหมือนถูกข่วนเป็นรอยยาว พระพุทธรูปที่หลั่งน้ำตายังคงสว่างขึ้นเรื่อยๆ แสงจากองค์ท่านเหมือนมีชีวิต กระพริบแผ่ว แต่ทรงพลังเหมือนเต้นตามจังหวะหัวใจของศาล ดวงตาหินที่เปิดอยู่ จ้องมองไปยังเศรษฐีนีโดยตรง แววตานั้นหนัก ลึก และมีบางอย่างมากกว่าความโกรธ เป็นความเสียใจล้นท้นที่แผ่พลังอึดอัดครอบคลุมทั้งห้อง เงาดำที่ยืนอยู่ด้านหลังเธอขยายตัวอีกครั้ง รูปร่างบิดเบี้ยว คล้ายมนุษย์แต่ไม่ใช่ แขนยาวกว่าความเป็นจริง นิ้วเรียวยาวลากไปตามพื้นทิ้งรอยดำไม่ไว้ เสียงลากปลายนิ้วของมันดังช้า เย็น แผ่ว แต่สถานไปถึงกระดูกสันหลังของเธอ เศรษฐีนีหันมองด้วยความกลัวสุดขีด น้ำตาไหลอาบหน้า ผสมกับฝุ่นหิน จนเปรอะเปื้อนเป็นคราบมืดรอบดวงตา เงาดำโน้มตัวลงอีกครั้ง ใบหน้าขยับใกล้จนเธอเห็นโครงร่างชัดขึ้น แม้จะมืด แต่เธอสัมผัสได้ถึงใบหน้าไร้ลักษณะ เหมือนถูกลบเลือนโดยบางสิ่ง มีเพียงดวงตาสองดวงเป็นหลุมลึกดำสนิท เหมือนบ่อน้ำที่ไม่มีวันพบก้น จังหวะหัวใจเธอเต้นถี่ แรง จนได้ยินชัดก้องในหูของตัวเอง เงาดำพูดขึ้นอีกครั้ง เสียงหนักจนพื้นสะเทือน การไม่เคารพคือรากของความพินาศ มือเงาดำยื่นมาที่อกเธอ ปลายนิ้วแทงผ่านอากาศเหมือนจะทะลวงเข้าผิวเธอ ทำให้เธอกรีดร้องโดยไม่ออกเสียง ปากอ้า คอเกร็ง และดวงตากลอกไปมาด้วยความหวาดกลัวที่สุดในชีวิต คนงานด้านนอกศาลพยายามตะโกนเรียก แต่เสียงลมที่พัดวนกลืนทุกเสียงจนหมด พวกเขาทุบประตู ใช้แรงทั้งหมด แต่ประตูศาลปิดแน่นเหมือนถูกปิดจากด้านในด้วยพลังมองไม่เห็น เศรษฐีนีถูกดึงลงอีกครั้ง ข้อเท้าสัมผัสแสงร้อนจากรอยแตก เธอรู้สึกเหมือนผิวกำลังละลาย กลิ่นไหม้อ่อนๆลอยขึ้นมาทำให้เธอตาเบิกด้วยความเจ็บปวดสุดขีด เธอเอื้อมมือสุดแรง คว้าก้อนหินใหญ่ใกล้ตัว ทุบพื้นไว้เพื่อให้ร่างกายยึดเกาะ เสียงทุบดังหนักและสิ้นหวัง แต่ในวินาทีที่เธอทำเช่นนั้น แสงจากพระพุทธรูปพุ่งขึ้นสูงอีกครั้ง เหมือนลมหายใจของศาลกำลังเต้นแรงขึ้น รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมที่ยืนอยู่ข้างพระพุทธรูป ขยับเล็กน้อย ช้า แน่น เหมือนก้าวแรกหลังจากหลับไหลนานนับศตวรรษ เศรษฐีนีมองภาพนั้นด้วยดวงตาสั่นระรัว หัวใจเต้นแรงจนอาจหยุดได้ทุกเมื่อ เธอรู้สึกว่ามีทั้งความหวัง และความกลัวสุดขั้วปะทะกันในอก เงาดำหันไปมองรูปปั้นที่เริ่มขยับ ร่างของมันสั่นไหว เหมือนกำลังโกรธจัด ดวงตาหลุมดำลุกวาบ ราวกับเปลวเพลิงสีดำกำลังก่อตัว แรงจับข้อเท้าเธอรุนแรงขึ้นอีก ร่างเธอถูกลากจนทั้งตัวครึ่งหนึ่งลงไปในรอยแตก เพราะดินหินรอบบริเวณยุบตัวลงเรื่อยๆ เธอพยายามจะปีนกลับขึ้นมา แต่แสงจากด้านล่างกลับดึงเธอลึกลง ราวกับมันมีแรงดูดเป็นของตัวเอง เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมกำลังหันมามองตรงมาที่เธอ ดวงตาหินที่แสนสงบ เต็มไปด้วยความเศร้า แต่ภายในความเศร้าคล้ายมีคำตัดสินรออยู่ ขณะที่ไหล่ของเธอเริ่มหายลงไปใต้แสงแดง รูปปั้นขยับแขนขึ้นช้าๆ ท่าทางสงบมั่นคง แต่มีพลังมากพอที่จะทำให้เงาดำหยุดเคลื่อนไหวในทันที สายลมทั้งหมดหยุดนิ่ง เหมือนเวลาถูกขึงไว้กลางอากาศ และเสียงหนึ่งดังขึ้น จากรูปปั้นที่ไม่เคยเปล่งเสียงมาก่อน เสียงที่ก้องกังวาน หนัก และทำให้ทุกอย่างหยุดเคลื่อนไหวในวินาทีเดียว หยุดเถิด คำว่า หยุดเถิด ก้องสะท้อนทั่วทั้งศาล ทรงพลังจนเหมือนอากาศหนักขึ้น แรงดึงจากรอยแตกใต้พื้นหยุดลงในทันที เหมือนมีมือใหญ่หยุดกลไกของโชคชะตาไว้ในเสี้ยววินาที เงาดำที่จับข้อเท้าเศรษฐีนีหยุดขยับ ร่างบิดเบี้ยวที่เคยเต็มไปด้วยความโกรธ ค่อยๆหุบตัวกลับ เหมือนถูกพลังที่สูงกว่า ดึงให้สงบลง ภาพที่เคยน่ากลัว กลับนิ่งจนเหมือนเงาตาย แสงสีทองจากพระพุทธรูปค่อยๆนุ่มลง ไม่รุนแรง แต่เต็มไปด้วยเมตตาที่รับรู้ได้ชัดเจน เหมือนสายลมอุ่นพัดผ่านในคืนที่หนาวที่สุด รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม ที่ยืนอยู่ในท่ามกลางแสงนั้น ประหนึ่งมีชีวิตอย่างสมบูรณ์ ใบหน้าสงบ ดวงตาอ่อนโยน แต่ลึกซึ้งจนเศรษฐีนีไม่อาจสบตานานได้ เจ้าแม่ค่อยๆยื่นมือออกมา อ่อนโยนแต่มั่นคง ปลายนิ้วแตะลงบนหน้าผากของเศรษฐีนี เบา นุ่ม แต่ทรงพลังราวกับทะเลทั้งผืนกำลังกดลง ภาพเบื้องหน้าของเศรษฐีนีพุ่งผ่านเร็วราวกระแสน้ำ เป็นภาพการกระทำทั้งหมดของเธอ ความโลภ ความหยิ่ง การทำลาย คำพูดที่ทำร้ายใจผู้อื่น ทุกความเห็นแก่ตัวที่เธอเคยทำ สะท้อนออกมาทีละเหตุการณ์เหมือนภาพยนตร์ เธอร้องไห้สะอึกสะอื้น กลางศาลที่เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตนเอง ในที่สุด เจ้าแม่พูดขึ้น เสียงสงบ แต่หนักแน่นเหมือนคำตัดสินสุดท้าย เมื่อจิตคนปิดแสงสว่าง ความมืดย่อมตามมา แต่หากเจ้าตื่นรู้ แสงนั้นย่อมเกิดขึ้นอีกครั้งได้ รอยแตกใต้พื้นค่อยๆปิดลง แสงแดงมลายหาย เหมือนไม่เคยมีอยู่มาก่อน เงาดำยุบตัวลง กลายเป็นเพียงเงาเงียบบนพื้น ไร้ความอาฆาต ไร้รูปร่าง ไร้เสียง แรงที่ดึงข้อเท้าเธอหายไป ร่างเธอเป็นอิสระในที่สุด เศรษฐีนีคลานออกมาจากรอยแตกเก่า ตัวสั่น หอบหนัก แต่หัวใจเบากว่าที่เคยเป็นมาตลอดชีวิต ประตูศาลเปิดออกเอง แสงแดดยามเช้าสาดเข้ามา เหมือนศาลเก่าต้อนรับความสงบอีกครั้ง คนงานรีบเข้ามาประคองเธอ เธอไม่พูดอะไร เพียงยกมือพนม หันกลับไปยังรูปปั้นทั้งสอง ด้วยน้ำตาที่ไม่ได้เกิดจากความกลัวอีกต่อไป แต่เป็นความสำนึกที่แท้จริง เจ้าแม่และพระพุทธรูปกลับสู่ความนิ่งสงบ เหมือนรูปสลักธรรมดา ไม่มีแสงใด ไม่มีเสียง ไม่มีความเคลื่อนไหว แต่ในแสงแดดอ่อน เศรษฐีนีมองเห็นเพียงชั่ววูบ เหมือนเจ้าแม่ยิ้มให้น้อยๆ รอยยิ้มที่อ่อนโยนจนหัวใจสั่นไหว หลังจากวันนั้น โครงการสร้างคฤหาสน์ถูกยกเลิก เศรษฐีนีใช้เงินทั้งหมดที่ตั้งใจจะสร้างบ้านหรู เพื่อบูรณะศาลใหม่ โดยไม่สั่งให้รื้อถอนแม้แต่น้อย เมื่อศาลเสร็จ เธอมาที่นี่ทุกเช้า นั่งสงบ จุดธูป และภาวนาให้ตนเอง เป็นคนที่ดีกว่าเมื่อวาน ศาลเก่ากลับมามีผู้คนมาไหว้ ดอกไม้สดวางเรียง เสียงสวดมนต์ดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงลึกลับ แต่เป็นเสียงมนุษย์ เสียงศรัทธาที่กลับมา หลายปีผ่านไป เศรษฐีนีก็ยังคงมา แม้ผมหงอกขึ้น แม้ร่างกายอ่อนแรง ทุกครั้งที่เธอก้าวเข้าในศาล เธอรู้สึกถึงสายลมอ่อน เหมือนมีใครสัมผัสไหล่เบาๆ และเธอยิ้ม เพราะรู้ว่า มีบางสิ่งกำลังเฝ้ามอง และให้อภัย เรื่องราวของเธอกลายเป็นตำนานเล่าต่อในหมู่บ้าน ตำนานของคนที่ทำผิด ได้รับกรรม และได้โอกาสเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่เพราะความศักดิ์สิทธิ์ลงทัณฑ์ แต่เพราะความเมตตา ที่ช่วยให้หัวใจมนุษย์เปลี่ยนแปลงได้จริง และนี่ คือจุดจบ ของเศรษฐีนีที่เคยทำลายรูปปั้น แต่กลับได้รับชีวิตใหม่ จากแสงแห่งการให้อภัย จุดจบที่ไม่ใช่ความพินาศ แต่เป็นการเริ่มต้นเส้นทางของจิตใจที่บริสุทธิ์ขึ้นกว่าเดิม จบตอน